Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบ พร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ สองตัวช่วยในการทำความสะอาดของแม่บ้านยุคใหม่ กับผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อโรคสูตรเข้มข้น ผสานกับการทำความสะอาดของชุดถังปั่นไม้ม็อบคุณภาพดี ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่โดนใจ ใช้งานง่าย ไม่เปลืองแรง ไม่ต้องสัมผัสเชื้อโรค วัสดุแข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม สุดยอดของการทำความสะอาดกับผ้าถูพื้นไมโครไฟเบอร์ พลังการดูดซับคูณสอง มาพร้อมกับล้อลากและจุกสำหรับเทน้ำทิ้ง พลังในการทำความสะอาด พลังในการฆ่าเชื้อโรค ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ประหยัดแรง ประหยัดแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว กับ Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ ในราคาสุดพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น Tiger Shopping ค่ะ ขอชวนทุกคนอยู่บ้านพิชิตโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เป็นการหยุดเชื้อเพื่อชาติกับ Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบค่ะ มาพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ และคุ้มที่สุดเลย เพราะได้ทั้งสะอาดปลอดภัย และก็ห่างไกลโรคด้วยค่ะ
Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบและน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัวนี้ขนาดกระทัดรัดค่ะ น้ำหนักเบานะ แล้วก็ตัวถังเนี่ยมีล้อด้วย เพราะฉะนั้นคุณเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกเลยนะคะ ส่วนถังปั่นเนี่ยแยกเป็นสองระบบค่ะ มีปั่นเปียกกับปั่นแห้งนะคะ แล้วก็มีจุกระบายน้ำทิ้งด้วยไม่ต้องยกเทค่ะ
Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบและน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ ด้ามไม้ม็อบของเขาเนี่ยเป็นวัสดุสแตนเลสอย่างดีนะคะ แข็งแรงทนทาน ปรับระดับได้ค่ะ มาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ ซึ่งสามารถดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีเลย แล้วก็มีประสิทธิภาพดีด้วยค่ะ
Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบและน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ใช้ในปริมาณน้อยแต่ใช้ประสิทธิภาพสูงค่ะ กลิ่นหอมด้วยทำความสะอาดได้ทุกที่นะคะ ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
Easy Clean ค่ะ ชุดถังปั่นไม้ม็อบมาพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ สามจุดแปด ลิตรนะคะ ราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แถมฟรี หน้ากากอนามัยแบบผ้าให้อีก ห้า ชิ้นมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมราคาทั้งหมดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ แต่ Tiger Shopping ค่ะ ขอชวนทุกคนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ จ่ายในราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และคุ้มคูณสองนะคะ เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกค่ะ แถมให้อีกกับ Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบอีก หนึ่งชุด มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีทันทีค่ะ คุ้มขนาดนี้แล้วนะคะ รีบโทรมาหาเราค่ะ ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะนภัส
ถูกต้องอย่าชะล่าใจเป็นอันขาดเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยแน่นอนใส่หน้ากากใส่แมสนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์เยอะๆ และที่สำคัญนะ
อืม
ที่ห้ามมองข้ามคือเรื่องการทำความสะอาดบ้านนั่นเองคุณจะต้องฆ่าเชื้อโรคเพราะเราต้องห่างไกลกับเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยและยิ่งการทำความสะอาดบ้านบางคนทำความสะอาดบ้านแบบเก่าๆ
อ่าแบบเก่า
โอ้ก็ยังไม่ค่อยสะดวกสบายถูกไหมแล้วไม่สะอาดเท่าไหร่ด้วย
นี่ไง แบบนี้มันจะทำให้เราเลอะมือทาราบางทีแล้วแบบหูยถูอะไรมาสกปรกมือก็ต้องไปจับน้ำบิดผ้ายกถังนั่งถูเมื่อยมากนะคะไม้ไม่มีช่วยเราดูสิคะหรือถ้าเป็นแบบไม้แบบเดิมเขาก็ใช้แบบนี้นะอันนี้เราเคยเห็นนะเคยเห็นสมัยก่อนแม่ใช้อยู่
อืม เออแล้วบางทีนะชุบน้ำเปล่าหรือชุบอะไรที่มีแค่กลิ่นหอมเท่านั้นเพื่อทำให้บ้านหอมแต่การฆ่าเชื้อเนี่ยคุณลืมนึกถึงไปเพราะฉะนั้นวันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเกิดบ้านของคุณสามารถสะอาดมีกลิ่นหอมฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะแล้วมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่สุดคุ้มเรียกว่าเป็นโปรคูณสองเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะ มาดูดีกว่าโปรโมชั่นคูณ สอง ยังไงบ้างนะคะ กับ Easy Clean ค่ะ ชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แถมฟรีหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้อีก ห้า ชิ้นมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท แต่ว่า Tigershopping ค่ะ ชวนทุกคนค่ะมาหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ เราให้คุณจ่ายในราคาพิเศษเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าคุ้มคูณสองกันไปเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณโทรมาให้ทันเป็น ห้าสิบ สายแรกเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกนะคะ โทรมาแล้วแถมให้อีกกับ Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบอีก หนึ่งชุดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันทีค่ะ แหมคุ้มขนาดนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เราห่างไกลกับเชื้อโรคได้นะคะ รีบโทรมาดีกว่าค่ะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
อย่างแรกเลยมาดูถังปั่นกันสักนิดหนึ่งถังปั่นตัวนี้นะคะต้องบอกก็คือเรื่องสีของเขาสีของเขาเป็นสีดำและสีแดงเพราะฉะนั้นคุณใช้ไปนานๆแน่นอนไม่มีการเก่าแน่ๆนะคะและอีกหนึ่งอย่างคือขนาดค่ะขนาดตัวนี้เนี่ยความกว้าง สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะส่วนความสูงใน ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนี่คือขนาดที่กำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะนะแล้วก็ระบบการปั่นของเขาเอามาดูกันสักนิดหนึ่งตัวนี้นะคะระบบการปั่นหมุนสามร้อยหกสิบองศามีทั้งปั่นซักล้างตรงนี้นะคะเป็นปั่นเปียกและมีปั่นแห้งตรงนี้ด้วยซึ่งปั่นแห้งเนี่ยตัวนี้ถังก็เป็นสแตนเลสด้วยนะคะอีกหนึ่งอย่างค่ะเวลาคุณจะยกไปไหนมาไหนตัวนี้มีหูหิ้วให้กับคุณนะสามารถยกไปได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะคะแล้วนอกจากยกไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าเวลาคุณใช้เสร็จแล้วมาดูทางด้านล่างคุณไม่ต้องยกเททิ้งเพราะว่ามีจุกตรงนี้นี่เปิดระบายน้ำออกแบบนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะล้างถังก็ใช้ตัวนี้ง่ายดายมากนะคะรวมไปถึงสำหรับใครที่ไม่อยากจะยกบ่อยๆเลื่อนที่ขยับขยายที่นะคะคุณมาดู นี่เขามีล้อให้แบบนี้เห็นไหมตัวล้อนี่จะทำให้คุณเข็นไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายเลยนี่คือตัวถังของเขาทีนี้เรามาดูที่ไม้กันบ้างดีกว่านะคะมาดูไม้ม็อบกันบ้างไม้ม็อบตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้นะคะง่ายๆแค่นี้เองแล้วคุณก็ปรับระดับขึ้นมานะคะเพื่อให้แบบแล้วแต่ความถนัดของบุคคลเนาะส่วนตัวไม้ตัวนี้วัสดุเป็นสแตนเลสอย่างดีไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงส่วนผ้าอ่ะผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แบบถักทอมาอย่างดีเพราะฉะนั้นเก็บฝุ่นได้เป็นอย่างดีสำหรับตัวนี้ประสิทธิภาพสูงมากๆเลยนะคะและที่เราบอกว่าตัวนี้เนี่ยการทำความสะอาดของเราเนี่ยจะฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดีเพราะว่าในชุด Easy Clean เนี่ยเรามีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตัวนี้มาให้กับคุณด้วยซึ่งถังแกลลอนเนี่ยใหญ่มากนะ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรเลยสำหรับถังนี้และการใช้ของคุณนะ สิบ มิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรนั่นหมายความว่าคุณเทน้ำยาหนึ่งฝาใส่น้ำหนึ่งลิตรนั่นหมายความว่าถังนี้แหละทั้งถังคุณใช้ได้เป็นปีเลยคือนอกจากถูพื้นตัวนี้ยังทำความสะอาดต่างๆได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ใครที่กลัวว่าเอ๊ะแล้วตัวนี้เนี่ยจะมีอันตรายไหมนะคะเราบอกเลยเราได้การรองรับนะคะนี่ทั้งคุณภาพของเขาด้วยรองรับมาจากกรมวิทยาศาสตร์แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขว่าตัวนี้เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราได้นะคะและอีกหนึ่งอย่างที่จะบอกว่าอ้าวแล้วเขากลิ่นหอมแบบนี้จะมีอันตรายไหมคุณดูตรงนี้เขียนเลยว่าการสูดดมไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆนั่นเองค่ะ
มาดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้หลายคนอยากจะรู้ว่าถูพื้นเนี่ยดูดซับสิ่งสกปรกได้ดีแค่ไหนนะคะ นี่คือน้ำยาที่เราจะใส่ลงไปในถังนะคะ ตัวนี้คือให้เยอะมาก สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ ทีนี้วิธีการใช้ก็คือน้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำยาหนึ่งฝา เพราะฉะนั้นนะคะถังนี้เราใช้น้ำประมาณ สอง ลิตร เพราะฉะนั้นเราจะเทเข้าไปเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สอง ฝาเท่านั้นเองนะคะ กลิ่นหอมเตะจมูกมากนะคะ คือดับกลิ่นได้ด้วยแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วยนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาใส่ผ้ากันนะคะ เรามาดูวิธีการใส่ก็คือไม่ต้องจับใดๆเลยนะ ระวางแล้วเราจะได้ยินเสียงดังกรอกก็คือแสดงว่าเขาเข้าล็อกอย่างดีใช่ใช้เท้าก็พอนะคะ
ใช้เท้าก็พอใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาปั่นให้ดูถังใบนี้ปั่นเปียกได้ปั่นแห้งได้ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเพื่อให้ทำความสะอาดผ้านิดนึงน้ำยาเข้าไปในผ้าหน่อยนะคะ เราก็ปั่นเปียกตรงนี้ได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเราจะปั่นแห้งกันต่อเห็นไหมคะ มันง่ายมาก เราก็แค่ย้ายเข้ามาใส่ลงในถังปั่นของเราตรงนี้ค่ะ ไปเลย ตรงนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะสแตนเลสตรงนี้เราจะทำให้การใช้งานของเรานะคะ ไม่เป็นสนิมด้วยอ่ะมาค่ะนี่
นี่ขอทำเลอะก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งถู
อ่ะเลอะก่อนเลอะก่อน
นี่สมมุติว่าเป็นพื้นกระเบื้องยางแบบนี้นะคะเนี่ยแล้วก็เป็นลายไม้ลามิเนต่แบบนี้อ่ะลองถูสินะพัด
อันนี้ห้องไหนคะ อ่ะมา ใช ค่ะมาค่ะถูเลยนะคะ วิธีการถูเราหักตรงนี้ลงนิดนึงนะคะ ใช้เท้าเหยียบได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นพื้นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราเลอะสกปรกนะคะ เราจะบอกว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดี เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพเขาจะดีโดยที่ดูดซับสิ่งต่างๆ เข้ามาได้ดูสิคะเนี่ย น้ำแดงติดลงไปในผ้าแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาถูกันต่อ ทีนี้พอย้ายห้องใช่ไหมทารา
อ่าย้ายมาเปลี่ยนพื้นผิวกันบ้างมายังไงล่ะนะพัด
นี่พอย้ายปุ๊บนะคะ เราใช้วิธีนี้ดันมาเลยค่ะ
โหดันได้ง่ายเลยอะ
เอา ง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ทีนี้พอเราดันมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ถูต่อได้เลยค่ะมา ล้างผ้ากันหน่อยเมื่อกี้เลอะน้ำแดง
อืม
ที่ทำหกไว้นะคะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องเลอะอีกค่ะนะคะ
ใช่เดี๋ยวเลอะอีกเราก็มาปั่นต่อได้เลยค่ะเห็นไหมคะว่าใช้งานต่อเนื่องกันง่ายๆได้เลยค่ะมาค่ะนี่
อันนี้พื้นกระเบื้องก็เลอะเหมือนกัน
โอ้โห
อุ้ยทำไงดีทำน้ำหกค่ะ
นี่อย่าลืมนะเวลาที่เราจะถูนะคะเรากดล็อกตัวไม้แล้วก็หักตัวผ้านิดหนึ่งแค่นี้เองมาเลยค่ะนี่ถูต่อได้เห็นไหมนี่สามทีคือหมดแล้วนะแต่เราทำความสะอาดกันต่อเห็นไหมคะตัวนี้จะบอกว่าตัวผ้าเขาดูดซับทุกอย่างได้ดีจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นไมโครไฟเบอร์อย่างดีเลยแล้วกลิ่นของน้ำยาก็หอมด้วยเนาะ
ใช่หอมเนี่ยได้กลิ่นเลยนะคะตรงนี้อ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นพื้นแบบปาเก้กันบ้างอย่างที่บอกคือเหมาะกับทุกพื้นผิวจริงๆ
ชอบกลิ่นนี้จังเลยอ่ะ มา ค่ะ มา ใช่นะคะมาพื้นปาเก้ก็ได้พื้นอะไรก็ได้นะคะมาพอเรามาปั่นแห้งกันต่อรู้สึกว่าใช้งานง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่า
เนาะไม่ต้องมือไม่ต้องเลอะเลยอ่ะ
ใช่ไม่เลอะอะไรเลยนะคะมาต่อเลยค่ะนี่
อันนี้เลอะเป็นแบบโอ๊ยลูกๆทำนมหกค่ะ
โอ้โห เรื่องนมนี้อาจจะมีความข้นความเหนียวนิดนึงมาเรามาถูกันนะคะเห็นไหมคะ
อืม
ไม่กี่ครั้งเนี่ยเราก็จะเก็บพวก น้ำต่างๆที่เลอะได้หมดคราบสกปรกต่างๆที่อยู่บนพื้นไม่ว่าจะห้องไหนถังเดียวเนี่ยจบเอาอยู่จริงๆเห็นไหมคะว่าสะอาดจริงๆแล้วใช้งานง่ายมากๆค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ถูพื้นอย่างเดียว คือเราอยากจะบอกว่าตัวนี้นะ การเช็ดตามสิ่งต่างๆ ก็สำคัญเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเคาน์เตอร์ครัว
ค่ะ
เคาน์เตอร์ครัวในเชื้อโรคเยอะแยะมากมาย แล้วคุณรู้ไหมว่า คุณจะต้องเอาของเอาอาหารไปวางบนนั้นเราต้องกิน เพราะฉะนั้นง่ายๆค่ะ ใส่แบบนี้นะ ผสมนี่ฝาเดียวใส่น้ำหนึ่งลิตรนะคะ จากนั้นก็ฉีดเป็นฟอกกี้ไปแบบนี้เลย พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็เริ่มการเช็ดนั่นเองค่ะ เราจะให้ดูเห็นไหมว่าสิ่งสกปรกที่มีมันหายไปหมดเลย เราใช้ตัวนี้ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาตัวนี้นอกจากฆ่าเชื้อแล้ว ที่สำคัญคือมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมและไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะ ฆ่าเชื้อโรคก็ได้รับการรองรับมาแล้วด้วย คุณเอาไปเช็ดตามที่ต่างๆ ได้สะดวกมาก เคาน์เตอร์ครัวจำเป็น ห้องน้ำก็จำเป็นตามห้องต่างๆ อันนี้คือสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ยังไม่พอค่ะวันนี้เราให้เนี่ยหน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะเป็นแบบผ้าซึ่งสีดำตรงนี้เย็บถึงสองชั้นนะคะแต่ยังไม่พอเรามีเย็บด้านในอีกหนึ่งชั้นค่ะแล้วด้านในเนี่ยก็ทำช่องให้ด้วยค่ะดูสิช่องตัวนี้สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้นะคะตอนนี้เราใส่ไว้ให้แล้วสำหรับแผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือใครมีแผ่นกรองอะไรอยู่ที่บ้านนะคะเอามาใส่ได้เลยค่ะจะบอกว่าวันนี้คุณได้ไปนะคะในชุดของเราหลายชิ้นมากๆนะคะซึ่งวันนี้ใครอยากจะได้คุ้มๆนะคะทั้งชุดไม้ม็อบและก็ผ้าของเรามีโปรโมชั่นมาฝากค่ะโปรโมชั่นของเราในวันนี้กับ Easy Clean ค่ะชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรนะคะราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้แถมฟรีด้วยนะคะเป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้ไปเลยห้าชิ้นมูลค่าสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะรวมมูลค่าทั้งหมดที่คุณเห็นก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาททั้งหมดนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกว่า Tigershopping อยากชวนทุกคนมาหยุดเชื้อเพื่อชาติกันดีกว่านะคะจ่ายราคาพิเศษเอาไปเลยค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มมากๆเลยราคานี้แต่ว่าคุ้มคูณ สอง กว่านั้นดีกว่านี่ ถ้าเกิดว่าคุณโทรมาทันเป็น ห้าสิบ สายแรกนะคะ เราให้คุณอีกค่ะ แถมไปเลยกับ Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบอีก หนึ่ง ชุดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะ ต้องรีบโทรให้ทันเป็น ห้าสิบ สายแรกดีกว่า คุ้มมากๆ โทรมาหาเราดีกว่าค่ะ ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบ พร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ สองตัวช่วยในการทำความสะอาดของแม่บ้านยุคใหม่ กับผลิตภัณฑ์น้ำยาฆ่าเชื้อโรคสูตรเข้มข้น ผสานกับการทำความสะอาดของชุดถังปั่นไม้ม็อบคุณภาพดี ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่โดนใจ ใช้งานง่าย ไม่เปลืองแรง ไม่ต้องสัมผัสเชื้อโรค วัสดุแข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม สุดยอดของการทำความสะอาดกับผ้าถูพื้นไมโครไฟเบอร์ พลังการดูดซับคูณสอง มาพร้อมกับล้อลาก และจุกสำหรับเทน้ำทิ้ง พลังในการทำความสะอาด พลังในการฆ่าเชื้อโรค ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ประหยัดแรง ประหยัดแบบนี้พลาดไม่ได้แล้ว กับ Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ ในราคาสุดพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นี่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้อยากให้หยุดเชื้อเพื่อชาติ เพราะฉะนั้นจ่ายราคานี้พอ แต่ว่าอยากคุ้มคูณสองไหม ถ้าอยากคุ้มคูณสองวันนี้โทรมาให้ทันเป็น ห้าสิบ สายแรกนะคะ คุณจะได้ชุดทำความสะอาดไปไว้ที่ทำความสะอาดได้สะอาดแล้วหอมแล้วก็ห่างไกลโรคด้วยนั่นเองค่ะ แหมคุ้มขนาดนี้ต้องรีบจัดสักชุดแล้วแหละ Easy Clean นะคะ ชุดถังปั่นไม้ม็อบของเรามาพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดีเลยค่ะ
คุ้มค่าจริงๆแล้วเราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทำความสะอาดกันแบบเก่าๆอยู่เนี่ยเราอ่ยากจะพูดมากเลยอันนี้คือส่วนตัวมากเพราะที่บ้านยังใช้มืออยู่แล้วเรารู้สึกสกปรกทุกที่อยากจะล้างมือตลอดเวลาเมื่อยเมื่อยด้วยเมื่อยหลังเมื่อยขาเมื่อยทุกอย่างหรือแม้กระทั่งว่าเนี่ยอันนี้บ้านแม่ใช้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราเข้าใจดีว่าถึงมีไม้แล้วมือก็ยังเลอะอยู่เพราะเราจะต้องเอาผ้าไปใส่ในไม้ลำบากลำบนมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนดีกว่าใช้แบบนี้ดีกว่าแบบนี้ชุด
ใช อืม เมื่อยไหม เมื่อยด้วยนะ อ๋อ ค่ะ
Easy Clean เนี่ยมาพร้อมกับน้ำยาก่อนน้ำยาจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างดีคุณไม่ต้องห่วงหอมด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ กลิ่นหอมมาก หอมติดเลยนะถูเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม ใช่
อีกวันก็ยังกลิ่นติดอยู่อะค่ะ
ถูกต้องนะคะแล้วมากับพร้อมกับถังปั่นซึ่งต้องบอกว่าขนาดเนี่ยไม่เทอะทะเลยนะคะกำลังดีแล้วก็เราใช้ปริมาณแค่นี้แหละในบ้านจะใช้ถังใหญ่ไปทำไมถูกไหมแล้วตัวนี้นะเวลาคุณจะทำขั้นตอนไหนไม่ต้องให้มือเลอะเลยสามารถใช้เท้าได้นะคะเนี่ยเวลาการใส่ผ้าต่างๆหรือว่าการที่จะแบบยกเคลื่อนย้ายถังก็มีล้อให้กับคุณด้วย
ถูกต้อง อืม ค่ะ สะดวกสบายมากนะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ชุดถังปั่นแม่มดของเราไปแล้วเราให้อีกอย่างหนึ่งนะ เราให้ผ้าไปด้วย นี่คือผ้าอะไรหน้ากากอนามัยแบบผ้านั่นเองค่ะด้านสีดำเนี่ยเย็บให้ถึงสองชั้นนะคะ
อืม
ด้านในให้อีกชั้นหนึ่งเลยนะ เป็นสามชั้น แต่ว่าข้างในเนี่ยเราทำเป็นช่องใส่ฟิลเตอร์ให้คุณด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราใส่ไปเลยนี่ใช่
กันพีเอ็มสองจุดห้า ใช่ไหม
แผ่นตัวนี้หลายคนอาจจะมีติดบ้านอยู่แล้วนะคะก็มาใส่ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สามารถกรองฝุ่นกรองเชื้อโรคต่างๆได้ค่ะ วันนี้ให้คุ้มขนาดนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดนี้นะคะ รีบตัดสินใจเลย Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบมาพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรเลยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้แถมฟรีด้วยกับหน้ากากอนามัยแบบผ้า ห้า ชิ้นไปเลยที่คุณจะได้มูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ แต่ว่า Tigershopping ค่ะ ชวนทุกคนหยุดเชื้อเพื่อชาติจ่ายราคาพิเศษกันดีกว่า จ่ายแค่นี้เอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าคุ้มคูณสองกว่านั้นอีกนี่ อยากคุ้มคูณสองโทรให้ทันเป็น ห้าสิบ สายแรกนะคะ เพราะเราจะแถมให้คุณเลยกับ Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบอีกหนึ่งชุดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันทีค่ะ โทรมาหาเราเลยนะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ Tigershopping นะคะอยากชวนทุกคนมาอยู่บ้านพิชิตโควิด สิบเก้า นั่นเอง หยุดเชื้อเพื่อชาติกันดีกว่านะ กับ Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อ คุ้มที่สุดเลย เพราะได้ทั้งสะอาดปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลโรคด้วยค่ะ
Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบและน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ น้ำหนักเบา แล้วก็ถังเนี่ยมีล้อนะคะ เคลื่อนย้ายได้สะดวก ส่วนถังปั่นตัวนี้แยกเป็นสองระบบนะคะ มีปั่นเปียกแล้วก็ปั่นแห้งด้วย ที่สำคัญคือคุณไม่ต้องยกเท เพราะว่ามีจุกระบายน้ำทิ้งด้วยค่ะ
Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบและน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัวด้ามไม้ม็อบเนี่ยเป็นวัสดุสแตนเลสอย่างดีค่ะ แข็งแรงทนทานปรับระดับได้ค่ะ มาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ สามารถดูดซับสิ่งสกปรกได้ดี แล้วมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบและน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัวน้ำยาฆ่าเชื้อนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ใช้ในปริมาณน้อยแต่ประสิทธิภาพสูงค่ะ กลิ่นหอมด้วย แล้วก็ทำความสะอาดได้ทุกที่นะคะ ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
Easy Clean ค่ะ ชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรค่ะ ราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท แถมฟรีไปเลยค่ะ กับหน้ากากอนามัยแบบผ้า ห้า ชิ้นมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะคะ แต่ว่า Tigershopping ค่ะ ชวนทุกคนหยุดเชื้อเพื่อชาติในราคาพิเศษจ่ายกันเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มคูณสองกว่านั้นไปอีกค่ะถ้าโทรมาทันเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกนะคะ เราแถมให้อีกกับ Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบอีกหนึ่งชุด มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันทีค่ะ คุ้มขนาดนี้นะคะ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ นี่คือราคาที่คุณต้องจ่ายฟังไม่ผิดจริงๆ นี่คือ เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแหมว่าช่วงนี้เรามาหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนิดนึง Tigershopping เลยจัดให้คุณคุ้มๆหน่อยนะคะแล้วทั้งเซ็ตที่คุณจะได้ไปเชื่อไหมคะคุ้มจริงๆแล้วไม่ได้คุ้มอย่างเดียวมีประสิทธิภาพดีด้วยนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคุณจะไปใช้แบบเก่าๆกันอยู่หรอนะคะ แบบเก่าๆที่คุณจะต้องมือเลอะในการบิดผ้าในการซักผ้าแต่ละอย่าง และในการนั่งยองๆในการนั่งคุกเข่าในการปวดหลังปวดขา
อืม
โอ้โห ปัญหามันมากมายสารพัดพอจะหาไม้มาก็เป็นไม้แบบเก่าที่ยังต้องใช้มือเลอะอยู่ดีนะคะ
เยอะจริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาพวกนี้จะหมดไป แล้วเราพูดเลยว่ามาลองแบบใหม่กันดีกว่า วันนี้นะคะเรามากับนี่เป็นชุด Easy Clean อย่างแรกอยากจะให้ดูคือถังปั่นไม้ม็อบก่อน ถังตัวนี้นะคะ สีเริ่มจากสีนะ สีดำสีแดงนั่นหมายความว่าคุณใช้ไปนานๆ ถังตัวนี้ไม่ได้ดูเก่าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่องขนาดของเขาขนาดตัวนี้ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตร ความสูง ยี่สิบห้าจุดห้าเซนติเมตร นี่คือขนาดที่กำลังดีกระทัดรัดนะคะ ไว้ในบ้านก็ไม่ได้เกะกะไม่ได้ใหญ่เทอะทะเลยนะคะ แล้วมาดูระบบปั่นของเขานิดนึง ระบบปั่นตัวนี้หมุน สามร้อยหกสิบ องศาแยกเป็นสองแบบอย่างแรกคือแบบซักล้างนะคะ ก็คือแบบเปียก และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแห้งแบบนี้เป็นถังสแตนเลสนั่นเองนะคะ การใช้งานง่ายมากๆนะคะ รวมไปถึงคุณอยากจะเอาไปไหน มีหูหิ้วยกง่ายๆเลยแค่นี้นะคะ สามารถยกได้ แล้วก็ไม่พอนะ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือเวลาคุณใช้เสร็จแล้ว อยากจะทิ้งน้ำไม่ต้องยกนะ เห็นจุกระบายตรงนี้ไหมนี่ดึงออกมาแค่นี้เอง น้ำก็ระบายตรงนี้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ที่บอกการใช้งานง่าย รวมไปถึงถูไปถูมาอยากจะเปลี่ยนห้องเปลี่ยนสถานที่ขี้เกียจยก นี่ค่ะมีล้ออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้ล้อในการลากไปได้เลยตัวนี้นะคะ ง่ายมากๆอ่ะทีนี้มาดูไม้ม็อบกันบ้างดีกว่า ไม้ม็อบตัวนี้อยากจะให้ดูอย่างแรกคือการปรับระดับทำได้ง่ายมาก ปลดล็อกตรงนี้แค่นี้ดึงไม้ขึ้นตามหุ่นตามความสูงของคุณเลย แล้วคุณใช้แบบไหนถนัดปรับแค่นี้ง่ายมาก แล้วตัวนี้เป็นสแตนเลสไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอน อายุการใช้งานก็นานด้วยแข็งแรงนะคะ ทีนี้มาดูที่ไม้อ่ะมาดูที่ผ้ากันบ้าง ผ้าตัวนี้นะคะ เนื้อผ้าเป็นไมโครไฟเบอร์ถักทอมาอย่างดี ดูดจับสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดีเลยตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานการทำงานของเขามีประสิทธิภาพมากอ่ะและชุด Easy Clean อย่างที่บอกเป็นชุด เพราะฉะนั้นมากับน้ำยาค่ะ น้ำยาตัวนี้ชอบมากชอบเป็นพิเศษ เพราะตัวนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาทั่วไปที่คุณหาซื้อกลิ่นหอมอย่างเดียวแต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะดูดีๆ ตัวนี้ฆ่าเชื้อโรคด้วยกลิ่นหอมด้วยนะคะ และให้ไปถึงปริมาณ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรเลย คือขวดใหญ่เป็นแกลลอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็การผสมของเขาเนี่ย สิบ มิลลิลิตรต่อ หนึ่ง ลิตรนั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณใส่น้ำยา หนึ่ง ฝาโดยประมาณ ใส่น้ำ หนึ่ง ลิตรแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ยาวนานแล้วไม่ใช่ถูพื้นอย่างเดียว ทำความสะอาดส่วนอื่นก็ได้ใช้ผ้าเช็ดส่วนอื่นได้เลยอันนี้นะคะ และสำหรับใครที่แบบ เอ๊ะ และตัวนี้มีคุณภาพยังไง มีอะไรรองรับยืนยันบ้างไหม เราบอกเลยเรามีเอกสารยืนยันมาจากกรมวิทยาศาสตร์ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอย่างแรกอยากจะให้ดูว่าสิ่งที่เขาทำได้ก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา นะคะ ส่วนใครบอกว่าอ้าวแล้วเขามีกลิ่นหอมอย่างนี้ฆ่าเชื้อโรคจะอันตรายไหมคุณมาดูตรงนี้เขาเขียนเลยว่าการสูดดมตรงนี้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆนะคะเนี่ยการใช้งานดีมากเลยค่ะ
อ่ามาใช้งานกันจริงๆเลยดีกว่านะคะไม่เกิดอันตรายใดๆจริงๆนะคะแล้ววิธีใช้นะคะนี่คืออย่างที่ดาราบอกก็คือน้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำยาหนึ่งฝาใช่ไหมคะเราใช้สองฝาพอเพราะว่าถังใบนี้จุน้ำอยู่ที่ประมาณสองลิตรนั่นเองค่ะเราก็จะมาเริ่มถูกันแต่เราจะมาใส่ผ้าให้ดูก่อนวิธีการใส่ผ้านะคะนี่วางลงนะคะแล้วเราก็ใช้เท้ากดเราจะได้ยินเสียงนะคะเสียงเหมือนกับว่าเข้าล็อกแล้วดังกรอกแค่นั้นเองนะคะแล้วเราก็นี่เลยนำมาปั่นได้เลยค่ะถังของเราอย่างที่บอกนะคะมีปั่นเปียกแล้วก็ปั่นแห้งนั่นเองค่ะเราสามารถใช้ได้กับผ้ากับพื้นผิวทุกสภาพเลยนะคะตรงไหนก็ใช้ได้ค่ะมาค่ะ นี่
โอ้โห
เรา
ขอทำพื้นเลอะหน่อยได้ไหมอะเลอะก่อนค่อยถู
ขอเลอะหน่อยนิดนึง อ่า
แบบนี้อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องยางนะคะอ่ะณภัทรลองถูซิ
ใช่ค่ะกดนิดนึงนะแล้วถูได้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะคือแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยใช
โหเร็วมากสะอาดเร็ว่มาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตัวประสิทธิภาพของตัวผ้าเขาสามารถที่จะซับสิ่งสกปรกต่างๆได้ดีมากค่ะอ่ะมาถูกันต่อดีกว่าค่ะไปห้องอื่น
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนพื้นผิวบ้างนะคะ
เปลี่ยนห้องดันไปเลยเปลี่ยนห้องดันไปเลยนะอย่างเงี้ย
เปลี่ยนโอ้ไม่ต้องยกเนาะ
ปกติคือจะยกนี่ก็ได้แล้วแต่แต่เราอย่างเงี้ยง่ายมากนะคะสะดวกมากจริงๆมาถูต่อค่ะ
ทีนี้เป็นกระเบื้องกันบ้างมา
ใช่ค่ะเมื่อกี้เลอะน้ำแดงเราก็ใช้ผ้าผืนเดิมได้เลยเพราะเราปั่นซักตัวนี้ในตัวอยู่แล้วนะคะมาค่ะนี่
อ่ะเลอะนิดนึงเลอะนิดนึงนะคะ
อันเลอะนิดนึงโอเคค่ะมาค่ะอ่ะเหมือนเดิมค่ะถูไปเลยค่ะสำหรับคราบต่างๆไม่ว่าจะเป็นคราบอะไรช็อกโกแลตชาสิ่งสกปรกต่างๆน้ำแดงอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมคะแป๊บเดียวก็สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะถูต่อทีนี้ย้ายห้องห้องอื่นบ้าง
อืม ย้ายมาเป็นพื้นปาเก้กันบ้างดีกว่านะคะอ่ะดันมาค่ะ
ได้ค่ะมาปาเก้ใช่ไหมอ่ะดันมาเห็นไหมคะง่ายมากปาเก้แบบนี้นะคะอ่ะปั่นนิดนึงแล้วเราก็ปั่นแห้งต่ออันนี้สะดวกชอบมากแล้วตอนที่ปั่นกลิ่นน้ำยาเขาหอมตีจมูกโอหอมนะคะสูดดมไม่เป็นอันตรายอย่างที่บอกไปนะคะมาเลยค่ะถูต่อค่ะ
หอมเนาะ เอาคุณลูกทำนมหกในห้องนอนค่ะอืม
โอ้โห ถ้าเป็นคราบนมแบบนี้หลายคนคิดว่าอู้มันจะเอาออกไหมวันนี้ค่ะบอกแล้วว่าผ้าไมโครไฟเบอร์ของเขาค่ะประสิทธิภาพเขาดีเราใช้ผืนเดิมมาสามห้องแล้วลาลาก็ยังเช็ดทำความสะอาดได้ดีเห็นไหมคะหายหมดเลยค่ะสำหรับคราบต่างๆที่เลอะไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้แบบไหนใช้ได้หมดผ้าไมโครไฟเบอร์มีประสิทธิภาพดีมากค่ะแม้แต่บางคนไม่ได้ถูพื้นนะเอาไปทำแบบทาราก็ได
อืม ถูกต้อ้งนี่รออยู่เลยนะเพราะว่าจะบอกว่านี่น้ำยาตัวนี้ทาราใส่ไปหนึ่งฝาแล้วน้ำหนึ่งลิตรนะคะเราใส่ไปในฟล็อกกี้แบบนี้เราจะมาฉีดทำความสะอาดครัวกันอ่ะจะให้ดูแค่ฉีดลงไปแบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ผ้าถูแค่นี้พวกฝุ่นต่างๆและสิ่งสำคัญเลยนะคือเคาน์เตอร์ครัวรู้สึกว่ามันสกปรกไม่ได้เลยเพราะว่าต้องวางของกินแล้วเราต้องเอาเข้าปากต้องกินเข้าไปเพราะฉะนั้นไม่ควรจะมีเชื้อโรคแต่อย่างใดนะคะหรือว่าคุณอยากจะไปเช็ดตามห้องน้ำก็ได้เพราะตัวนี้คือฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีนั่นเองเห็นไหมว่าง่ายดายแค่นี้เองค่ะ
ง่ายเนาะ ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในช่วงนี้ใครๆเขาก็ต้องมีหน้ากากเราก็เลยให้เพิ่มไปอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้ากากที่สีดำเนี่ยเย็บสองชั้นนะแล้วก็เพิ่มเย็บอีกหนึ่งชั้นด้านในนะคะ ซึ่งสามารถใส่พวกฟิลเตอร์แผ่นกรองต่างๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราใส่ไว้แล้วเห็นไหมคะตัวนี้สามารถกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีแผ่นอะไรอยู่อยู่แล้วที่บ้านก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะพกติดตัวไว้ไปไหนได้ใช้แน่นอนค่ะ ให้เยอะด้วยนะคะหลายชิ้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะ คุ้มคูณสองแน่นอนรับรองว่าวันนี้ไม่ผิดหวังค่ะกับ Easy Clean ชุดถังปั่นไม้ม็อบพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ สามพันแปดร้อย มิลลิลิตรเลยนะคะ ราคาปกติ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้แถมฟรีหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้คุณไปด้วยถึง ห้า ชิ้นด้วยกันมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท แต่ว่า Tiger Shopping ค่ะ ชวนทุกคนหยุดเชื้อเพื่อชาติกันดีกว่า จ่ายราคานี้ดีกว่าค่ะ คุ้มมา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แต่อยากคุ้มคูณสองไหมคะ ถ้าอยากคุ้มคูณสองแบบนี้โทรมาให้ทันเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกนะคะ ที่โทรเข้ามานะ เราให้เลยค่ะ แถมให้อีก Easy Clean ถังปั่นไม้ม็อบ หนึ่ง ชุดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบตัดสินใจแล้วโทรมาให้ทันดีกว่าเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
คุ้มขนาดนี้จ่ายเป็นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วบ้านของคุณก็จะสะอาดเนาะ ปราศจากกับเชื้อโรคต่างๆ นั่นเองแล้วก็หอมด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอนาน รีบโทรเข้ามาที่
อืม
Tiger Shopping ดีกว่า ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะ
โอเค โอ้ ต้องไปแล้วทำความสะอาดบ้านกันดีกว่านะคะ อย่าลืมโทรมาให้ทันเป็น ห้าสิบ สายแรกด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วเจอกับสินค้าถัดไปที่ช่อง Tiger Shopping กันต่อเลยค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ